สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ มาทุกคนวันนี้เราก็มาตามเกม Ganesha Fortune กันอีกเช่นเคยเลยนะคะหรือพระพิฆเนศนั่นเองนะ มาวันนี้เติมเครดิตกันเข้ามาที่ 500 บาทนะ มาเริ่มจาก bet 20 บาทเลยดีกว่าเมื่อวานหลังจากที่เล่นไปมันโอเคนะ วันนี้ก็ขอตามอีกสักรอบนึงแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ จะรอดหรือจะร่วง มา โอ้โห ทุน500นี่แหละทุกคน ปึ๊บ มาหรือเปล่าวันนี้ เฮ้ย มีน้อยเล่นน้อยนะทุกคนนะ มันไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ยังไง เอ้ย โอ้โห ต่ออยู่ เจ อุ้ย เจไม่ร่วง อุ้ย ถ้าได้10เมื่อกี้นะ หวานเลย อ่ะ ยังไง โอ้โห เอ้ย ยังไงก่อนนี่ทุกคน อุ้ย scatter 3ตัวเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ ทุกคนมันรอดไหมเนี่ย เราจะรอดไหม อุ้ย มาแล้ว โอ้โห ถอดใจแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ถอดใจไปแล้ว บอกเลยเมื่อกี้ถอดใจเลย ยังไงก็ไม่มาเมื่อกี้ อ่ะ 4รอบสุดท้าย เอาหน่อยสิ เอ โอ้ย นี่แหละ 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 ขอไหลยาวๆนะ โอเค ได้500เรากลับคืนมาแล้วทุกคน โอ้โห 1,400 มา ขออีก3รอบสุดท้ายเนี่ย โอ้ย ยังไง โอเคแหละทุกคนนะ โอ้โห เกือบไม่รอดนะ เมื่อกี้เนี่ย เหลือไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะ อุ้ย ทุกคน scatter 2รอบติด เอาสิ วันเนี้ย มารอบเนี้ย นั่นแหละ 10 อุ้ย ไม่ได้10 ไม่เป็นไร 10 10 ไม่เป็นไร โอเค รู้เรื่อง ยังไง 3รอบ อุ้ย เปลี่ยนตัวอะไรเนี่ย โอ้โห 10 ไม่มีต่อนะ โอเค ได้เคต่อ มารอบสุดท้าย โอเคนะทุกคนนะ ไม่น่าเกลียดนะ เรามากันที่500บาทนะ เฮ้ย ทุกคน ยังไง ยังไง 3 รอบติดนะ อุ๊ย เสียดาย เสียดายคิวเมื่อกี้ โอ้โห รอบที่3โอ้โห รอบที่3น่าเกลียดมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โห ทุกคน เอาเรื่องอยู่นะนี่นะ วันนี้อ่ะ โอ้โห เอาอีก เอาอีก นั่นแหละ พอทุกคน ถอน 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 บอกเลยถอน 3 รอบติด คอมโบนอก ก็โหดใช่ย่อย ไปค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้ก็สวัสดีค่ะ